ตำมะละกอแซบแซบปลาลักต่อน

Bà cướp cái nhà <laughs> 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 Sao bà, bà đi pha nhà chả Kìm <laughs> <cả sông> tầm <laughs> เดียวเจดมือดีดีมาจ้า กินส้มตำจ้าอ,อืสวัสดีค่ะส้มตำยำเทียงท่านิ่งเทียงสวัสดีจ้กากินข่าว คุณติทักจ้าหรูหราคุนอาปน้านานมาทีจ้าไม่ได้กินข่าวเด้อ <c oughs> กินข่าวจ้า ขอบคุณที่แวมาทักทายด้วยใจเด้อนี่ต้องมาบ่อยๆเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะมีคนที่ยอรู้จักเปล่าน้อมาทักทายในเด้วจใจเด้อ มะกินข้าวมะเขือมะเขือแบบหยาบหยาบหยาบขับหยาบแน่หยาบก็มะเขือคืนสีเหลืองบานเห้าอ่ะสื่อน้ำแขกพี่น้องเขือแต่จำไว้ว่ามันหยาบหยาบอีรีอีหลอ มันออกสีมงม่วงแบบนี้ม่วงๆหลายๆแต่ลูกใหญ่มากเลยมากินข้าวกันจา้า เป็นยังไงเนาะเราพอกันดนละ่ะสบายดีไหมคะหนูไพรสวัสดีค่ะแ่บูุจ้าไม่เดี๋วไม่กินน้ำกันอันแฟนเปิดวิทยุไว้พี่น้องสามีเปิดวิทยุไว้ลำคาญมากเลยเจนอนหลับ เปิดแล้วก็นอนทำคลิปก็เสียงแซ่เข้าไปขอบคุณที่ทักจ้าหนูไพรโอ้หนูไพร,ไนพรเนาะไม่ใช่ไพรไพรขอบคุณนะคะนานๆมาทีจ้ะ เดียหกนาทีแล้วฟองอากาศแซบครับผู้ใดน้อน <kas S 2> ี่น้อคนคนชอบเดินทางสวัสดีจ้า สมตำแซบกิมนมในกระแซบสมตำยอนดสีสกเกตสีสกเกตจ้า คนชอบเดินทางตอนนี้ตอนนี้อ,อีก5นาทีบ่ายโมงจะต,ตอนนี้จะออนอยู่อันเดนมาร์กจก้ะเห็นไหมสไพยเดนมาร์กชื่อช่องแต่เป็นคนศรีสะเกด อำเภอกันทรารักอยู่เมืองทุเรียนภูเขาไฟจ้ะขอบคุณครับ เดี๋วได้ยู่ใส่แอนนาสวัสดีค่ะได้เ <c oughs> ดี๋ยวย้อนจะกลับบ้านแล้วย้อนกลับไทยเดือนอวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเดืนนี้แหละจ่าย้อนก็กลับไปดูซีเดือน ไปอยู่สี่เดือนจ้ะมามามา,มากินน้ำกันดีใจมากเลยพี่เพื่อนมาเป็นมาเป็นมูตังละตังเยอะพี่เพื่อนตังเยอะขอบคุณค่ะ,คคะกินข้าวเหนียววันนี้ยอมอ้วน วันนี้ยอมอ้วนจ้ะกินได้หลาย <c oughs> ตำมมาละกอสุน้าม <c oughs> ขนมเสน้นกับเบิดอืด <c oughs> แซบหลาย ขอบคุณที่มาทาัาก<ส>ด้วยจ่าเด้อบอจ่าสามีก็บครับกับสามีจอห์นจ๊ จะลงไรอะไรแ,แต่พี่น้องมาบดนมาซํานีล่ล่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทีหลาย่จเดิมขอบคุณมากๆค่ะมาต่อ,อกันไหมมือ,มอหลังเนาะบ๊ายบายเอาลงบันไดเนาะบันนี้ <c oughs>